สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมไซเบอร์กับเกม Minecraft Pixelmon ครับกับน้องขวัญนะโอ้
โอ้ยเจ็บ
โห
ตีหนูไหม
ปกติพูดว่าเอ้ยปกติก็คลิกเอง
อ๋อ
เอ้ย โอเคโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ทุ่งทานตะวันเนาะ
ป่ะป่ะป่ะ
ครับผม
ตอนนี้มันกลางคืนนะฮะ
ปกติพูดไปด้วยคลิกไปด้วยจำที่ อ๋อ
อ๋อ ก็พี่ไม่ได้คลิกคนไงอันนั้นนะอันนั้นพี่คลิก
อ่าทางนู้นอ้าวอ้าวสุโบสุโบท้าสู้นะครับ
อะไรก็ไม่รู้อะ
โอเค เราก็จัดหนักให้
รออะไรสู้ดิครับ
ไม่ตายด้วยฮะ
<laughs> โหดไงอ่ะตายละ
ตอนนี้มีเอฟเฟกต์ Sturdy ด้วย
อืม
ตัวมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า Sturdy นะเป็น ability เฉพาะโปเกมอนบางตัว
ค่ะ
เออโจมตีทีเดียวไม่ตาย
โอ้โห
เออ ไม่ว่าจะโจมตีแรงเท่าไหร่ก็ช่างโดนทีเดียวไม่ตาย
ต้องโจมตีหลายรอบใช่ไหม
มันท้าสู้อีกแล้ว
ไอ้ตัวอะไรอีกอะ
คนนำหน้านี่มัน
ก็บอกแล้วเดินตามผู้ใหญ่ โปเกมอนไม่ท้าไฟ
แล้วเท่าไหร่
<laughs> เดินหลังก็ดีแล้วโปเกมอนไม่ท้าไฟด้วย
โอเค เยอะเลย หลบหลบด้วยแล้วกัน
อ่าจะพยายามนะจ๊ะ
โอเคป้า
โอเคโอเค โอเคโอเค
รอดแล้วนะ มาอาบตอนกลางคืนด้วยครับ
อุอุอุ
ระวังเนอะ
ไม่เป็นไรหนูไม่กลัวโอ้เย
เห็นละเห็นบ้านละ
ไหนตรงนู้นใช่ไหมแสงสว่าง
นุดนุด
ใช่หรือไม่
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ที่ปัก ปักไฟเป็น
เอาปักทอดไว้
โอเคครับตกครับ
อืม <laughs> ที่เดียวกัน
<laughs> อ้าว ไม่เห็นนะเมื่อกี้
ตามรอยคนแก่ไงพี่ <laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนู้นครับ
ยอมต้องยอมขวัญพี่ยอมรับยอมรับต้องยอมขวัญ
ไป
<laughs> เอาตก
ไปผมปักเป็นเส้นทางเลยนะครับ
แหมนี่แบบปักถึงบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ ปักเป็นทางเลย
ปักเป็นทะอ๋อตกน้ำ ไอ้บ้ามาทำไมตรงนี้ล่ะ
อะไรอ่ะ
ไปไปไป
ปะปะปะ
บ้าน
พี่ได้เพชร นะ
หืม
ท้าที่แล้วพี่ได้เพชรมา3 เม็ดอะ
ได้จากไอ้ตัวนั่นนะ
เออใช่ใช่
บ้าน yeah it's home เซฟแป๊บ
โอเคนอนนะ
อ้าว
เตียง
นอนเหรอเตียงไม่มี
เอาเตียงมีอัน เตียงมีอันเดียว เอ๊ะขนแกะไม่น่าจะมีแฮะ
มีใยแมงมุมไหม
ใหญ่เป็นมุมมีเยอะอยู่
เอาใยแมงมุมมาทำก็ได้เอามา
โอเคนะใหญ่เป็นมุมใหญ่วะ ใหญ่เป็นมุม
นี่มี3รวมกับของขวัญเป็น4ได้แล้ว1บล็อก หามาอีกหามาอีกหามาอีก8เอามา
โอเค
โอ้โห เข้าตัวสิครัชแล้วอะไรเออมาแล้ว ไม้พอดีเลยมี3อัน ลืมไปต้องค้าไปนี่ก่อน
อันนี้ผมเคยไป มัน drop จากตัวอะไรวะ
เคยอะไร
ตัวนี้โปเกมอนสองตัวนี้เดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวข้าวให้แป๊บหนึ่ง
อือฮึ
เอาข้าวให้โปเกมอนให้มันฟักไข่ตอนเนี้ย
อ๋อ
เออครับผมครับผม ชีบานะ
มาดิ พร้อมนอนละ
ครับ ไข่ยังไม่ได้เลยอ่ะ เสียดายครับ
ข้างบนพี่มีอะไรบ้างอะ <laughs> ยังสร้างไม่เสร็จเหรอ
ฮะ
บ้านอะ
โอ้โห อย่าเฮ้ยอย่าว่าสร้างเสร็จเลยอันนี้เอาไว้แค่เก็บของเฉยๆ ไม่เคยมีบ้านกับเขาเลย
<laughs> ก็ต้องย้ายไปเรื่อยไงต้องไปหาไบโอมใหม่
ใช่ เฮ้ยฝนจะตกแล้ว
เย้
โอเคครับเปิด shader ได้ครับ
แล้ววันนี้ต้องทำอะไรอะเก็บบอลไหมเต็มไปหมดเลย
โอ้แหลกครับ เดี๋ยวว่าจะเดินทางไปกลายร่างอิเล็กไลเซอร์ไปไหม
อ๋อไปก็ได้ค่ะตามพี่อะ
ถ้า มันนำ
น่าเก็บโปเกบอลจัง เอ้ยน่าเก็บไอ้นี่จัง
อยากเก็บหรอ
<laughs> เปล่า
อยากเก็บก็ไม่ขัดศรัทธานะ
แต่ถ้าจะไปก็ได้แต่เก็บให้มันเกิดใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้มีเยอะมากอ่ะยังเผาไม่เสร็จด้วยซ้ำ
เอาสักครึ่งเนี้ยครึ่งหนึ่งของเหลืองเนี้ย
อ่าจัดเลยจัดเลย
ได้ไหม
โอ้
เย้ แค่ครึ่งเดียวเอง
อ่ะ ช่วยกันนะครับผมช่วยกันเก็บครับ
ไม่นานหรอกพี่มี2คนขันแข็งอ้าวตรงนี้หายไปไหน
เพราะว่าเพิ่งเก็บไปไม่กี่วันนี่เอง
ใช่เหรอ
ใช่
ก่อนหน้าที่ขวัญจะมาเล่นเหรอ
มันงอกใหม่เร็วมากเลย มันเร็วมากเลยนะอย่าบอกให้
<laughs> โตไวไงพี่ แล้วพี่ก็ปลูกซะแบบมหาศาลเลยอะ
<laughs> ใช่ ตอน ก็ขนาดมหาศาลนี่ยังไม่ค่อยจะพอนะเนี่ย
ไม่พอเหรอมันต้องใช้เยอะหน่อยเพราะว่ากว่าจะจับได้แต่ตัวหนึ่งเนาะ
ใช่
บางทีแบบโห
พูดง่ายก็คืออ่ะสามดอกอ่ะสามดอกได้หนึ่งบอลอย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่เอาไปติดตัวเดินทางใช้ทีก็เป็นร้อยอ่ะ
เออวางงอกอย่างไวเลยเป็นดอกละ
อ่า อย่างเช่นปูมในตำนานเงี้ยเขาก่อนจับไปโอ้โหครับ
ใช้ไปเท่าไหร่คะ
แต่ประมาณ50-60บอลเงี้ยไม่ติดเนี่ยโอ้โหน้ำตาจะไหล
อ๋อ โอ้ โห
โอ้โห
มันไม่เหนื่อยตอนไหนหรอกนะเหนื่อยตอนทุบนี่แหละ
นะใช่ใช่ใช่
ใช่
ตอนชุบ
ตอนเก็บก็ยังไม่เท่าไหร่เหนื่อยตอนทุบเนี่ยแหละ
ตอนทุบกับหาเหล็ก หาเหล็กยากมาก
อืม ใช่ใช่ใช่
เหล็กมันไม่ได้หายากนะแต่มันใช้เยอะ
ฐานของมันอย่างเงี้ยนะพี่อืม
ใช่ครับใช่ มันใช้เยอะไง นี่เก็บไปเยอะแล้วเนี่ย
เย่เย่ คุกกี้รัน
ตอน ตอนที่เรากำลังเก็บนะบางอันสุกไปเรียบร้อยแล้วที่เราเก็บไปเมื่อกี้เอง
ใช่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 สุกไปแล้วเมื่อกี้มันสุกอืมอย่างไวอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม มันสุกเรียบร้อยแล้วอ่ะ
มันไวไง คุกกี้รันวิ่งเก็บเหรียญ
เอา เหรียญสีทองที่เล่นเล่นมาริโออยู่ใช่ไหม
ตึ๊ดตึ๊ดฮะ คุกกี้รันดิวิ่งเก็บเหรียญ
โอ้
ตึ๊ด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 
ได้โบนัสพิเศษ
ตึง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 
แม่เหล็ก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  ดูดหมดเลยแม่เหล็กอ่ะแม่เหล็ก
ตึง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 อะไรนะ
ได้แม่เหล็กอ่ะ ดูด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 
แม่เหล็กที่ไหน อ๋อแม่เหล็กดูดมันจะดูดให้พี่ไหมล่ะเนี่ย
<laughs>
เออตอนนี้ไม่เป็นทางแล้วไปมั่วแล้วตอนเนี้ย ไหนไหนตอนแรกว่าจะเอาแค่ครึ่งเดียวนะคะไหนไหนก็เอามันหมดแล้วกัน
เอาหมดเลยฮะ
เออ ไหนไหนก็เก็บแล้วถ้าไม่เต็มอะนะ
เรามีเครื่องเผาอัตโนมัติอยู่ข้างบนนะข้างบนชั้นที่สองนะ
อืม โอเคของขวัญยังเหลือที่อีกน้อยนิด อาจจะอะ
เออชนกัน บ้านพี่อยู่ฝั่งกระโน้นบ้านน้องอยู่ฝั่งกระนี้ รู้ว่าชาวบ้านชนกันนะ
หัวสะพานเพลงอะไรวะ
เพลงโคตรเก่าครับ เพลงโคตรเก่าครับ โห ใครเกิดไม่ทันยุค80นี่ไม่รู้จักครับ
ยุค80คือยุคอะไรเหรอคะหนูไม่เห็นจะเกิดทันเลยอะ
ยุค80ครับ
หนูรู้จักแต่เพลงปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
โอ้แล้ว อันนั้นมันยุค90
<laughs> อ๋อเหรอ
เออต่ำกว่านั้นอีก100 ปีอ่ะเออ
ต่ำกว่านั้นอีก 100 ปีเหรอยุคไหนวะ
<laughs> สมัยที่วิทยุกำลังรุ่งเรืองอ่ะเออ
วิทยุกำลังรุ่งเรืองอะแล้วเพลงปูสี่ขาเนี่ยไอ้ยไม่ ปูอะไรวะปูจ๋าเอ้ยมันชื่อเพลงอะไรนะพี่
90 ฮะไก่จ๋า
ไอ้ที่มันไม่ใช่ที่มันร้องว่าอะไรนะ ฮะตัวอะไรที่มันร้องว่าอะไรนะปูปูอะ
ฮะครูอะไร อะน้องขวัญ
ลืม
น้องขวัญเอามาใส่ที่ชั้นบนได้เลย
โอเค
ชั้นบนจะมีเครื่องเผาอัตโนมัติอยู่
จัดไป
อันนี้อันนี้ อันนี้ไอเฟรมทำไว้ เนี่ยกล่องเนี้ย
อืม
ยัดเข้าไปเลยเดี๋ยวมันเผาเอง
โอเค โอเคหมดแล้ว มันจะเผายังไง
นี่ไงข้างล่างข้างล่างเป็นเตาไฟไงส่วนตรงนี้เอาไว้ใส่
อ๋อ
พวกเชื้อเพลิง
นี่จะทำประตู Ender เหรอ
ฮะ
นี่จะทำประตูเอ็นเอ้ยจะทำประตูนรกเหรอพูดผิด
ใช่ใช่
ข้างบนเนี่ย
เคยไปแล้วมันไม่เจออะไรโปเกมอนก็ไม่มี
อ๋องั้นก็คงไม่มีอ่ะมันคงมีแต่โลกธรรมดาป่ะแล้วพี่จะไปไหนนะ
ใช่ ฮะ
พี่จะไปไหนนะพี่ให้ทำเบ็ดตกปลา
โอ้เจอเครื่องแรกแล้ว นี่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 
อะไรอ่ะ
เครื่องแรกเครื่องแรกเราจะมากลายร่าง ไอตัวที่น้องจับมา
อืม
มีไหมมีไหม
ตัวนี้ปะ
ที่น้องจับมาล่าสุดอ่ะเออหรือว่ามันเต็ม
เออรู้สึกว่ามัน เต็มมั้งเดี๋ยวขวัญต้องไปเอาในกล่องใช่
เออพีซีไม่มีนะ
เออเต็มเต็มเต็ม PC ไม่มีใช่ใช่ใช่ถูกแล้วมันเต็ม
ใช่พีซีไม่มีต้องไปหาพีซีด้วยอ่ะ
งั้นเราก็เดินทางไปเลยก็ได้มั้ง
อ่ะไปไปไป
แล้วไอ้เบ็ดนี่อ่ะครั้งที่แล้วเราตกอะไรวะ ลืม
อ่ะแล้วตกได้คอยคิงไม่ใช่เหรอ
เออใช่
อ่ะเดี๋ยวพกเครื่อง trade ไปด้วยครับไปเจอพีซีแล้วก็ไม่เจอเครื่อง trade ด้วยนะ
เอาไปเลยพี่ไปเราเดินทางกันอีกแล้วชีวิตต้องเป็นการเดินทาง
เผื่อไว้ก่อน โอเค
<sighs>
ตัวเดิมเอ้ว
เสียงมันงิ้งมากอะ ไคริวของฉันจงออกมา อาจจะ
อะไรอะไรเอ้ยออกเป็นไหมออกเป็นไหมผมอา
อาจจะ <laughs> ลืม
เออโอเคครับ
เดี๋ยวนะต้องไม่ถืออะไรแล้วขึ้น
เออน้องขวานว่าจะไปทางไหนดี ทางไหนดีอันนี้เนาะ
ไม่เอาแล้วแต่พี่อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
โอเคโอเคครับ ผมมั่วๆเหมือนกันนะมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ
ไหนพี่อยู่ไหนวะ
หาเอาดาบหน้าไหนนะขวัญหน่อย
อยู่ข้างบนสูงริวอยู่บนบ้าน
โอ้เร็วสูงไปสูงไปแค่นี้แหละ
ไหนยังมองไม่เห็นพี่เลยแป๊บนึง
ไปนะ
ไหนวะ มาลบ
ไปเจอที่เดิมแล้วกัน
มารับตรงนี้ดี ใช้หนังสืออ่ะโอเคโอเคไปไปเลยไปเลย
แน่แน่ ครับผมไปครับ
เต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 
อ่า แถวนี้น่าจะมีมั่งนะกดปุ่ม
PC อะนะ
X อ่ะเพื่อดูไปนี่แมปนั้นนะขวัญ ถ้าเจออะไรที่มันสีแดงใหญ่ๆอ่ะเออใช่เลยนะ
โอ้โอเค
ปกติเคยเกิดกดไหมเนี่ยปุ่ม X เนี่ย
ไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ถ้าเล่นปกติก็
เหรอ นี่น่าล่ะ
โอ้ไม่ค่อย generate เท่าไหร่เลย
หาอะไรไม่เจอใช่ไหมเจอ
ใช่แล้ว
ทางนี้ทางนี้มันจะโฮมเซ็นเตอร์จะเกิดที่มีต้นไม้เยอะๆเออ มันหายไปไหนหมดวะ
<laughs> พอจะหาไม่เจออีกแล้ว
เขาก่อนเขาก่อนก็ควรจะหาเจอนะครับผม ไหนๆเนี่ยก็ไหนๆละ
ทำไม
ผมไปกดที่ waypoint กันก่อนนะครับ อ่ะ save ล่าสุด
วู้
อ่ะ save ล่าสุดครับผมจะไปทางนู้นนะ
ทางไหนไปดิ
อ่าอุ้ยมีลิซาดอนด้วยอ่ะเห็นไหม ข้างล่างเห็นไหม
อ่ะฮะ
เห็นไหมลิซาดอนอยู่ข้างล่างจับไหมจับไหมจับไหม
ไม่ <laughs> จับเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลิซาโดน้องก็กลายร่างเองแหละ
มันเต็มอยู่อ่ะ ใช่งั้นก็ไม่ต้องหรอก
ทางนี้เนอะ
ตามไปอยู่ครัชผมรอผมแป๊บ
หาไม่เจอแล้วบอกด้วย
หาไม่เจอแล้วบอก
เพราะว่าพี่ไม่เห็นข้างหลังด้วยด้วยสิ
เห็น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 โอเคตามมาอยู่ตามมาอยู่ติดๆเลยอะ อ้าวทำไมพี่ยืนนิ่ง
ไม่เจอ นะไม่ได้ดิ้งนะ
อ๋อแม่ขวัญพี่วาร์ปหายไปไหนแล้วไม่รู้
เอา ตรงมาเรื่อยๆอ่ะโอ้โหครับอยู่นู่นเลย
โอเคโอเคเจอละ
อ่าเจอแล้วครับ
มันคงแหลกอะค่ะเพราะมัน <laughs> โหลดแบบโหลดเวอร์
ใช่ใช่
มันก็จะแหลกอย่างนี้แหละ
ฮามาชิรับได้ห้าคนใช่ไหมแต่ปกติก็ได้สองคนอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ
ใช่
เมื่อก่อนนี่ฮามาชิรับได้เป็น50-60เลยทีเดียว
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแต่คอมนี่ไม่ไหวนะ
เมื่อก่อนนี่ยุคไหนเนี่ย
ฮะ
ยุคไหนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่50-60เนี่ย
โอ้เพิ่งปีเดียวเองมั้งฮามาชิที่มันจำกัดได้แค่ห้าคนเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนใช้ง่าย โอ้โหครับยังไม่เจอเลยครับ มันจะสักขนาดนี้นะ เดี๋ยวเปิด shader แป๊บหนึ่งโอ้โหแบบ โอ้โห
ลงไปทำไม
จะมืดพอดีเลย นี่จะมืดหรือว่าจะเช้าเราเพิ่งนอนกันไม่ใช่หรอ
เช้าอยู่ของขวัญยังเช้าอยู่นะ
หรอ
อืม
แต่พี่ทำไมแสงสีแดงขึ้นแล้ววะ
มันอาจจะเป็นแบบบ่ายๆแสงมันก็เลยเป็นแบบว่าบ่ายๆเปล่าเอ๊ะ
อืม อ๋อโอเคโอเค พี่เห็นดวงจันทร์ขึ้นแล้ว
<laughs> งั้นคงจะมืดแล้วมั้ง
นะ
งั้นก็คงจะมืดแล้วมั้ง
รอเวลาผ่านมาเร็วขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับผม
ใช่นะคะ เวลาไม่เคยรอใครนะนี่เราต้องเดินทางกันอีกกี่วันนะคะเนี่ยกว่าจะถึง
ไม่รู้ครับอีกยาวเลยครับ อ่าลูกพี่ไลโคทางนู้นนะโอ้
<laughs>
อันนี้ทำไม ไม่ใช่ดวงจันทร์เหรอนะโอ้ดวงจันทร์จริงด้วยครับแสงเริ่มเป็นสีขาวแล้ว
ก็คงงั้นแหละ
เวลาไม่เคยท่าครับผม
เวลาไม่เคยรอ
ไม่เคยท่า
เวลาไม่เคยท่าคืออะไร
อะเหมือนคนท่าไงรู้จักไหม
เวลาไม่เคยท่า
เอ้ยมีโปรโมเซ็นเตอร์อยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ
งั้นก็ลงสิครับแวะดิครับ
แวะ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 
รออะไร มันใช่อันที่เรามาลงเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตาดาตาดา สวัสดีจ้า หนูเอง แล้วทำไมหนูลงไกลจังวะ
อ๋อมี PC ด้วย
อะไรนะ
มี PC ข้างในด้วย
โอ้เจ็บ <laughs> เฉย เข้ามา
โอเคเครื่องแรกครับ
พี่ซีจ๋า
ผมว่าน้องขวัญจงน่าจะคิดถึงไอ้ตัวนี้
แล้วขวัญเจ้าตัวไหนเก็บเดียพี่
ตรงไหนก็ได้ ไหนก็ได้
คาบิกอน เวล43 ปิกาจู38ไม่เอาจะใช้ปิกาจูเล่น
คาบิคอนเก็บก็ได้มันไม่มีท่าโจมตีไม่ใช่หรอ ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีหรือเปล่าครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นด้วย
มั้ง มันต้องกดย้ายเข้าไปยังไงอะ
กดคลิกที่หัวมันแล้วคลิก ใน PC อีกทีนึง คลิกที่หน้ามันละแล้วกดช่องว่างๆใน PC อ่ะมีช่องเยอะๆอ่ะ
อ๋อ โอเค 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 เขาออกมาแล้ว เอาตัวไหนเก็บอีกไหมสักตัวหนึ่ง
อ่า
จะว่ายน้ำอีกปะเนี่ย
เอาเอริบูมาตัวนึงอะ
เอาลาพิช เอ้ย ลาพัชกลับไหม เก็บไหม
ไม่ต้องเก็บก็ได้เดี๋ยวเผื่อได้ว่ายน้ำไงเผื่อ
โอเค
บินแล้วไปตกกลางน้ำอย่างเงี้ย มันจะขึ้นไม่ได้เลยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย เอาเหรอ
เอาอิเล็กไลเซอร์มาให้พี่อันหนึ่ง ที่อยู่ในตัว
อิเล็กไลเซอร์
เดี๋ยวจะให้กายร่างที่น้องขวัญนะ
อิเล็กไลเซอร์
อยู่ในตัวที่
อิเล็กซาโดนะ
มันเป็นสีขาวอยู่ในช่องของอะ item มาเป็น item
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อน
อยู่ที่ตัวอะไรเอ่ย หรือว่าอยู่ในตัว
ไหนวะ
ได้เอามาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่า
เฮ้ยมันไปเก็บในกล่องแล้วเหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่
เอาเวรกรรมครับ
ตาย ใช่เขาตอนนั้นพี่บอกให้เก็บของ อ๋อ นี่นี่อิเล็กไลเซอร์สีเหลืองๆนี่ปะ
อ๋อ เจอละเจอละ
โอเค
ครับเดี๋ยว trade เอเลบูมาที่พี่ก่อนนะ แต่ว่าน้องขวัญจะคิดถึงไอ้ตัวนี้
เอริบู เอริบูคือตัวไหนอะ
เอ้า
ตัวที่เพิ่งเอามาใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ
โอเค โอเค
กด ready นะแต่ว่าน้องขวัญคงคิดถึงไฟคิง
ready อี
แล้วผมก็ใส่อิเล็กไลเซอร์ให้กับ นี่นะเอเลบูนะครับผมแล้วก็อา trade กลับไป กด ready ละ
อ้าว แล้วเขาก็ต้องเอาตัวเดิม เอาไปเขาไม่เอาหรอก
ใช่ใช่ กายร่างไหม
นี่มัน เอบูรีกำลังพัฒนาร่าง เอเลบู เขากำลังพัฒนาร่างแหละ โอ้โห แล้วมันก็
นี่เขาเรียกว่าการ
ติดบล็อก
ลิงก์อีโวลูชันเนี่ย
อ้าวเป็นตัวอะไรอะ พลังเป็นเอเลคิบู
เอเลคิบูเหรอ
โหดไหมโหดไหมเอเลคิบูอะ
ไหนโชว์ดิ โหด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 
เวล 33ก็โหดอยู่เนาะ
ไหนโชว์ดิ ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
เขาอยากเห็นนะ
อย่าเห็นเนาะเอาไป นี่แน่
โอ้ โอ้อย่าไฟเหรอ
<laughs> ไม่ได้จะไฟกดออกสิครัช กดออกสิครัช
โอ้โอ้อีกทีนึงอีกทีนึงโอ้โห
กดออกสิครัชกดออกสิครัช
มารัวๆเลยมารัวๆเลยครับ
กดออกสิครัชไอ้บ้าฉันไม่ไฟ
เอ้า มันท้าสู้รัวๆเลย
เอาทำไมเก็บไม่ได้อะเอาเก็บได้ละ
ฮะ เก็บปุ่ม R ดิ
เก็บดีเข้ามาดีโอ้ดื้อจังเดี๋ยวตีเลย
อ่าโอเคนะ หิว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 